และสำหรับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดของการจัดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งปีนี้ก็มีแนวคิดที่ว่าสตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์มอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับสตรีไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดสตรีไทยพร้อมใจสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืนโดยมีนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงพม.เข้าร่วมงานดังกล่าว
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรม ราชินูปถัมภ์นะครับแล้วก็เครือข่ายสตรีนะครับทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด นะครับได้ร่วมกันจัดงานวันสตรีไทยจริงๆจัดมาแล้วยี่สิบปีแล้วนะฮะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชทานให้วันที่หนึ่งสิงหาคมของทุกปี เป็นวันสตรีไทยนะครับซึ่งทุกปีเราก็จัดต่อเนื่องมาพร้อมนี้นะครับท่านพระองค์ก็พระราชทานแนวพระราชดำริ หน้าที่สี่ประการให้กับสตรีนะครับ การแรกก็เป็นพึงทำหน้าที่ของแม่ให้สมบูรณ์ นะครับประการที่สองก็พึงทำหน้าที่ของแม่บ้านให้ดี นะครับประการที่สามพึงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นสตรีไทย ประการที่สี่นะครับพึงฝึกฝนตนเองอันนี้ก็สี่ประการที่สตรีไทยนะครับนำมาครับปฏิบัติเบื้องต้นก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะครับสังคมชุมชนแล้วก็ประเทศไทยนั้นมี เกียรตินะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของสตรีไทยในส่วนของการจัดงานนะครับก็มีในส่วนของนิทรรศการนะครับกระทรวงพม.ปีนี้ก็ มีสี่โซนนะครับส่วนแรกนะครับก็เป็นเรื่องของนำเสนอนโยบายที่เป็นวิกฤตของ ชาติหรือว่าเป็นวิกฤตของโลกอยู่ก็คือเรื่องของประชากรก็เป็นห้าคูณห้าฝ่าวิกฤตประชากรก็นำเสนอมิติต่างๆส่วนที่สองเป็นเรื่องของศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนก็ต้องการให้เห็นประเด็นของการช่วยเหลือโดยเฉพาะเราพบว่าสตรีและก็เด็กผู้หญิงนะครับจะประสบปัญหาสังคมนะครับจากความรุนแรงต่างๆก็มานำเสนอให้สังคมได้รับรู้นะครับส่วนที่สามเป็นโซนของเรื่องของสบปคคือศูนย์บริหาร การดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติ นี่ก็เป็นนโยบายสำคัญที่จะเห็นว่าภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและที่สุดแล้วผู้หญิงและก็เด็กผู้หญิงจะได้รับผลกระทบอย่างมากจึงมานำเสนอในเวทีสตรีไทยนะครับส่วนที่สี่เป็นเรื่องของกล่องของขวัญนะครับ Pink Box เป็นของขวัญเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้สตรีนะครับและครอบครัวเพื่อที่จะได้ให้สตรีไทยนั้นมีความมั่นคงในการที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไป สำหรับในภาคบ่ายนะครับก็เป็น เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์นะครับพระบรมราชินีนะครับท่านพระองค์ ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานนะครับก็จะทำให้เป็นเกียรติประวัติสำคัญของสตรีไทยซึ่งปีนี้รับรางวัลสองร้อยสี่สิบเจ็ดท่านนะครับก็ คิดว่า ปีนี้ก็จะทำให้ สตรีไทยแล้วก็สังคมนะครับได้รับทราบรับรู้ว่าบทบาทสตรีไทยนั้นเป็นบทบาทสำคัญของสังคมไทยต่อไปครับ